วันนี้ก็พบกับพี่วีนะคะ และก็ในส่วนของอาณาจักร Dino Rescue นะคะนี่อาณาจักรไดโนใหม่ซีรีส์ใหม่ล่าสุดของ Paw Patrol Dino Rescue กันเลยนะคะ วันนี้เราก็มีในส่วนของ Dino Rescue HQ นะคะ เป็นเซตนี้เลยใหญ่มากๆเลยนะคะ และก็มีในส่วนของ Dino Patroller นะคะ นี่รุ่นนี้ใหญ่มากเลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นไดโนนะคะ Deluxe Vehicle นะคะ มีทั้งหมด 5 character กันเลยนะคะและก็มีในส่วนของ figure ของเพื่อนไดโนด้วยนะคะนี่มาเป็นรุ่นนี้เลยนะคะ แล้วก็พิเศษสุดเลยนะคะแล้วก็มีนี่เลย Dino Volcano Playset นั่นเองนะคะค่ะเดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องให้ดูกันเลยนะคะ ว่าเป็นยังไงแล้วข้างในมีอะไรกันบ้างนะคะ นะคะ ก็ตัดออกไปเลยนะคะ ตัวนี้อันนี้ก็จะได้บันไดออกมานะคะ เอาละค่ะเราก็แกะออกมาให้กับน้องๆได้ดูกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะประกอบให้ดูนะคะ ว่าประกอบกันยังไงบ้างนะคะ ก่อนอื่นน้องๆเอาสองเสามานะคะหันหน้า รูสองอันนี้เข้าหากันนะคะ แล้วก็ย้ายมาด้านขวานะคะ อันนี้ตั้งไว้ด้านขวานะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เสียบเข้ากับรูด้านบนได้เลยนะคะแบบนี้นั่นเองนะคะ จากนั้นนะคะสายสลิงตัวนี้นะคะ ก็เลยประกอบง่ายนะคะ เพียงแค่เสียบเข้าไปนะคะ แบบนี้ เรียบร้อยนะคะ เราจะได้สายสลิงนะคะสำหรับเหล่าซูเปอร์ฮีโร่นะคะ ก็จะ ขึ้นมาตรงนี้นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะนี่เป็น บันไดนะคะ วางบันไดลงไปได้เลยนะคะ ง่ายๆแบบนี้ เสร็จแล้วนะคะก็จะเป็นในส่วนของสลิงนะคะตัวกระเช้านะคะแล้วก็เอามาห้อยข้างบนได้เลย และก็เป็นนะคะ ตัวอุปกรณ์เสริมจะเป็น ปืนยิงกระสุนน้ำนั่นเองนะคะ มาพร้อมกับกระสุน2อันนะคะ แล้วก็นะคะไดโนเสาร์1ตัว ตัวเล็กนะคะ แล้วก็ไดโนเสาร์ตัวใหญ่1ตัวนะคะนั่นเอง และก็ก้อนหินแล้วแต่เราจะวางเลยนะคะ
เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเล่น
วางไว้ตรงไหนก็ได้เล่นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับ playset นี้นะคะ สมมติว่ามีอุกกาบาตนะคะ วิ่งมาชนนะคะเราภูเขาไฟทำให้ภูเขาไฟระเบิดนั่นเองนะคะ ก็จะระเบิดขึ้นมาแบบนี้นะคะมาเชลรับรู้ถึงนะคะ ปัญหารีบวิ่งขึ้นมาเลยนะคะ ขึ้นมานะคะ แล้วก็พาเหล่าบรรดาเพื่อนไดโนเสาร์นะคะ ขึ้นสลิงนะคะขนย้ายลงไปนี่ขึ้นไปก่อนเลยนะคะ ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยนะคะ สลิงตัวนี้นะคะ แล้วก็โหนลงมาด้านล่างนี่ชู นะปัญหายังไม่จบเลยนะคะมาเช่านะคะ มาด้านนี้แล้วตัวนี้จะเป็นกระปืนกระสุนน้ำนะคะ ใช้ดับเพลิงด้านบนนั่นเองนะคะ ตัวนี้มาเชลมาแล้วนะคะ สามารถกดปุ่มสีเหลืองนะคะ ยิงกระสุนน้ำนะคะ ขึ้นมาดับไฟด้านบนนะคะเรานะคะยิงขึ้นมาดับไฟแล้วนะคะ ไฟก็ ดับลงไปนะคะ เหตุการณ์เข้าสู่ภาวะเซตที่สามารถเล่น match กับตัวนี้ได้เป็น figure ตัวเล็กแล้วก็ในส่วนของไดโนเสาร์นะคะ อย่างที่แกะออกมาให้ดูแล้วนะคะ ความพิเศษของไดโนเสาร์ก็คือกดตรงหางนะคะ แล้วก็บางตัว ส่ายหัวได้นะคะ อย่างเช่นตัวนี้นะคะ ก็กดตรงหางนะคะเขาก็จะอาปากได้นั่นเองแล้วแต่ตัวเป็นยังไงกันบ้างคะกับการรีวิวสินค้าของพี่วีนะคะ แล้วก็แกะให้ดูให้โชว์กันเลยนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนที่ต้องการสั่งซื้อสินค้านะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้หลายช่องทางตามด้านบนนี้เลยค่ะ